ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงเป็นรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยจะเป็นเด่นล่าง3สูตร แล้วก็เด่นบนล่างตัวเดียว2สูตร พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องมีแดดออกตอนบ่ายหลังจากมื้อเช้านี้บ่มีแดดเลยนะคะ ไม่มีแดดมืดอึมครึมมื้อเช้านี้นะคะเพิ่งจะมีแดดมีแสงสว่างฝนลิ่นเที่ยวลิ่นเที่ยวดับอยู่นี่นะคะมื้อเช้าแต่ว่าตอนนี้แจ้งจ้างป้างแล้วค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปสู่แนวทางเฮาเนาะคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะแนวทางมีเขามีหลุดแอดเองกับบ่รู้คือกันว่าสูตรใดสิมาสูตรใดจะเข้าเนาะสูตรใดจะหลุด ทุกสูตรทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องฝนตกมากกะบ่อยากตกตกแห้งอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันแห้งน้ำไปหลายมือแล้วบัดนี้ตกมาดินมันบ่ทันได้อิ่มน้ำบัดนี้ มันก็เลยบ่ทันปานใดเนาะค่ะแอดก็เอาปุ๋ยมาหว่านแล้วล่ะหว่านปุ๋ยไปแล้วจักสิเป็นแนวใดน้ำบ่ทันได้เต็มอยู่ค่ะพี่น้องบ่ทันได้เคิงแค่ว่าเต็มสนทางหนึ่งยังบ่มีน้ำอยู่เนาะก็เลยเป็นอีหยังที่ว่าอยากได้อีกอยู่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทางก็เอาตามนี้เนาะงวดที่แล้วรัฐบาลไทยของเฮาเข้าบนล่าง แอดเอาเลขวิ่นกับเลขตารางมาวิ่นกันแตก3ตัวเข้าบนล่าง เพราะว่ามี FC ขอว่าแอดเอาประกบแบบเลขเล่าแน่แอดก็เลยจัดไปชุดประกบเลขติด57งวดแล้วก็เอาเลขตารางมาประกบตารางบนล่าง ปรากฏว่าแตก3ตัวแล้วก็เข้าบนล่าง6563 865เนาะค่ะไปสู่กันต่องวดหน้าอาจจะรุดเบิดก็ได้ เพราะว่าสูตรมันบ่แน่นอนสูตรมันมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะไปเบิ้งสูตรที่หนึ่งเป็นเลขติดล่างนะคะงวดที่ได้6กับ9มา06 1กับ4มา91 3กับ6มา26 7กับ0มา50 6กับ9มา63งวดที่แล้วได้6กับ9มา63งวดนี้ได้6กับ9ถามว่ามี FC คอมเมนต์แอดอยู่ว่าแอดเก่าดับลางแล้วของอาจารย์หนึ่งว่าสั่นเพิ่นดับอยู่ดีอยู่ว่าสั่นเลขดับคันถามว่าเสียบ่แอดก็เสียแน่อยู่เด้พี่น้องเพราะว่าบางอาจารย์เพิ่นดับอยู่อีหลีโพดโพเลยเนาะค่ะ แอดจากเลี่ยนจังสี่ เลขดับ ก็ไม่ต่างกับเลขเกิด เลขเกิดก็ดับได้ เลขดับก็เกิดได้นะคะ เพราะฉะนั้น พี่น้องเอาไปเบิ่งแบบกลางๆ กันไว้ สิดับสิเกิด ก็ใส่วิจารณญาณเอาไปดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2เด่นล่างตัวเดียว แอดฮอตเฮ็ดได้งวดที่แล้วมันเดินสองงวดติด <laughs> เห็น FC บอกว่าแอด มันเดิน2งวดเลขเด่นตัวเดียว แอดก็เอาลงโหลด นะคะสิเลือกเอาดอกวสันนะคะ จัดไปค่ะพี่น้อง นะคะระยะสั้น จังสี่ละแอดว่ามันดีเพราะว่าเราเห็นก็คันระยะสั้นนี้เนี่ยเฮาประเมินผลได้ง่ายกว่า แบบเขาหลายๆโตแล้วจังมาเอาลงแม่นบ่ค่ะพี่น้องว่า เฮาจะได้เริ่มต้นเบิ่งไปนำกัน มีหลายสูตรที่มันเดินหน่อยๆงวดที่แอดสิเอาลงเนาะค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันอยากให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทาง เข้าเดินต่อหลุดวางเลยเนาะค่ะ เพราะว่าสูตรเฮาหลายอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะสูตรนี้ได้เลข0ค่ะถามว่าประกบกับชุดนี้ได้ที่ตัวไหน เข้าล่างที่63ทัดขึ้นไป0หาเห็นบ่ค่ะ ล่างงวดนี้จะ60หรือ90ดี ไปดูสูตรที่3ค่ะ สูตรที่3ได้9กับ0มา06ได้1กับ2มา91ได้5กับ6มา50ได้2กับ3มา63งวดนี้ได้3กับ4ที่นี่ เฮ้า มาประกบกันเบิงเนาะค่ะ ประกบกันเบิง สูตรนี้มีซ้ำนี่เฮาก็เลยจะเอาบรรทัดแค่3งวดติดนะคะ3งวดติด055ออก50 633ออก63ปัดนี้แม่นยังล่ะบ่ชนกันเลยเนาะค่ะ ไม่ชนกันเลยถ้ามีชนกันจัก2แนวทางก็สิพ่อเลือกถึกแน่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเป็นจังไดพี่น้องว่า เอานี่ค่ะ เอาไปเป็นแนวทาง แนวทางมีเข้ามีหลุดอันนี้คือชุดล่าง ถ้าประกบกันเขางวดนี้คันถามว่าแอดจับหยังงวดนี้ อายุในนี่แอดก็มัก93เนาะค่ะ ที่มันเด่น3สูตรนั่นมันมีติด3ติด9แอดเอาลง3สูตร ชนกันงวดที่แล้วที่เลข3มา63งวดนี้ชนกันที่เลข1แต่ล่องเก่ากับ3นะคะแต่ในนี้เราไม่มี1เฮาเลยจะ ต้อง ว่างเด่นไปอยู่ที่9กับ3ก่อนเพราะว่าบ่มี1นะคะ ไปเลยค่ะพี่น้องแอดลงวันที่ไปลงวันที่แล้วอยู่ในชุดนี้นะคะ เพราะว่าเป็นชุดเดียวกันนะคะชุดเดียวกัน ไปดูสูตรเด่นตัวเดียว สูตรบนล่างนะคะ สูตรเด่นบนล่างตัวเดียว สูตรนี้เดินง่ามมาก บางงวดมาบนล่างเลยนะคะ สูตรนี้ งวดว่าหันก็ได้6มาบน6บน6ล่าง ล่องล่าง3งวดติดได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็มาเดินบน2งวด แล้วก็มาล่องล่าง2งวดล่องล่างส่วนใหญ่แหละมันจะเดิน3งวด อยู่ในเล่มเขาจะเดินว่าแม่นเดินเท่านี้ได้พี่น้องหลายมือหลายงวดก็นี่นะคะ ลงล่าง3งวดจังสิกลับไปขึ้นบนบ่เพราะว่าเราปักหลักไว้ที่2อยู่ที่ล่างที่2 1เนาะสูตรของเฮาเนาะค่ะ สิแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าเฮาเด่น1ที่ล่างหลายสูตรชนกันเฮาเลยจับ2 1ไว้ ล่างถ้าออกไม่ออก1 2จะออก2 1แต่อันนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ ไปดูสูตรที่2ค่ะ เลขเด่นตัวเดียว รัฐบาลไทย 8 8 7 2 5 2 2 0 6 0 6 4 4 6 6 2 6 8 8 5 2ไปหลักร้อย8 8 6 5โอ้ถ้าเป็น8ว่างหลักร้อยได้เลยเนาะ2งวดติดไปหลักร้อยงวดนี้ได้9ที่นี่นะคะ มันจะมาชนกับสูตรนี้เลขเก้านะคะ แอดจะเทียบชน3สูตรนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะงวดที่แล้วชน6มา6อยู่ดีแต่ว่าใบแต้มของเด่นตัวเดียวมันจะอยู่พี่เนาะแอดจะอ่านลวดมาใส่ผลของทางนี้นำนะคะ มา6 5 6 3นี่6มางวดทัดขึ้นไปชน0มา50แต่ใบของเขาที่อยู่พุ่นนะคะ อันนี้มันเด่นตัวเดียว ชน6มา2 6ไม่ชนประกบกันออก ชน6 3ตัวมา0 6งวดนี้ชนเก่าจะเห็นเฮาจับอยู่ดอกค่ะพี่น้องจะเป็นสูตรน้องตาบ่นะคะต้องเบิ่งอีกที่หนึ่งงวดนี้เฮาสิจับไว้อยู่ค่ะนะคะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง เป็นสูตรเด่นบนล่างแต่สูตรทั้งนี้เป็นเลขติดล่าง อันนี้เด่นบนล่างก็ไปได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องผู้เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้สำนีสากรพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ